สวัสดีค่ะทุกคน ปามาทักทายตอน อ่า ทุ่มครึ่งค่ะ เวลาของนอร์เวย์นะคะ สามองศา ปามากินยำ กินยำให้สดชื่น แล้วก็ พักเบรกจากน้องหมาด้วย บางวันน้องหมาจะบ่ตามนะคะ โอ้ย เทออกมา ยำสลัดนะคะ เป็น ไก่ หมักกับปลาหมึกนะคะ ต้มปลาหมึกไหมคะโตเดียว ลวกเนาะค่ะ ลวกเพราะมันแบบเนื้อเด้งๆ ปลาหมึกโตเดียวคือ คือลิตรเยอะพอค่ะ นี่ เอาออกจากกล่อง มาใส่ท้อง อันนี้เป็นไก่หมักไหมคะ เนื้อ เนื้อไก่ฉีก อืม หอมตะไคร้ อืม ใส่พริกนิดนึง พริกโขลก จะลบลงมาได้จากหน้าที่นะคะ มะเขือเทศ อาหารเกือบคลีน นะคะ กินอาหาร ยามมื้อแลงเบาๆ อืม ก้านบรอกโคลีนะคะ ไม่ได้ปรุงมาก แต่บีบมะนาวใส่ก็ดี มาค่ะ นำมากินนำกัน ปามาเดิกแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ยามมื้อวันกินอาหารแบบ เจ เจหรือมังสวิรัตินะ ที่กินไข่ได้ จัดอาหาร อ่า ไร้เนื้อสัตว์ให้เพื่อนไป ยามมื้อวันนะคะ อิ่มไปทั้งวัน ยามมื้อแลงแล้วหิวแบบนี้ค่ะเนี่ย ดีใจมากเลยที่เพื่อนเขาชอบนะ เดี๋ยวจะแปะภาพให้ดู อาหารที่ปาเฮ็ดนะคะ เพื่อนก็ชอบมาก เป็นเมนูถั่วเน่า ถั่วเน่าผสมกับถั่วลิสง น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ถั่วเน่าแผ่น จิ้ม จิ้มน้ำพริกหนุ่ม ปลาหมึกตัวเดียวไหมคะ ลวก ลิตรคือเยอะโพด กลิ่นคลุ้งในบ้านเลยนะคะปลาหมึก เอาดีไหมอ่ะ จักหน่อย ย่ำไหมคะ แต่ว่าคุณจะกินกระเทียมไหมนะ กระเทียมหัวสวยมากนะคะที่นี่ อืม อืม มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปถั่วเน่านะ บอกดีไหม <laughs> เดี๋ยวกระซิบบอกค่อยๆ ว่าปาทำขายไหมนะ ใครได้ฟังคลิปนี้ก็ เป็นโค้ดนะ พิจารณาเอา อืม ส้มเขียวหวาน กินผักกินวิตามินซีนะคะ ยามมื้อแลงนะคะ กินอิหยังที่เบาๆ อืม วิธีคนทางนี้ปาดส้ม กินส้มกันแบบนี้ แฟนกินส่วนดอกไปนะ ปากินส่วนลำต้น วันนี้ได้ฝึกกินข้าวเหนียวโดยใช้ช้อนส้อม ต่อไปคงจะได้ใช้ช้อนส้อมกินข้าวเหนียว มีคนแซวในคลิปก่อน ข้าวเหนียวติดมือ ปาไม่สามารถมองเห็นนาทีของกล้องเลยนะคะ อืม แต่ละการอัปเดตไปนะคะ จะมียอดลดลง ลดลงนะคะ อาจจะตรงข้ามกับคนอื่นที่ยอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ แต่นั่นดีแล้วนะคะ ที่แบบว่าคนดูนะคะ ต้อง อ่า ถูกแล้วนะ ที่ที่คนดูตัดสินใจเองนะ ถ้าสมมติว่า มากดติดตามมาแล้วก็คอมเมนต์มาครั้งหนึ่ง สองครั้งแล้วไปยังไม่ได้ไปติดตามนะคะ อาจจะยกเลิกการติดตามไปนะคะ หรือว่าช่องนั้นอาจจะปิดไป แต่ไม่น่าจะปิด ไม่ ไม่น่าจะใช่ปิด แต่ว่าเป็นการยกเลิก อันซับไปนะคะ แล้วก็คือนั่นแหละค่ะ หุยแป๊บหนึ่งนะคะ ไปไปรับน้องหมามาค่ะ มาแล้ว จอมกวน หายใจได้ จากนาทีเนาะ สิบนาทีไปบอกตรงนั้นแล้วแล้วว่า ดีที่แบบว่าคนดู อ่ารู้ว่าตัวเอง ชอบช่องไหนชอบ อ่าการทำช่องแบบไหนนะคะ เพราะว่าไม่ไม่มีความจำเป็นที่แบบว่าไม่ชอบแต่ไปกดติดตามนะ มันจะเสียอารมณ์เปล่าๆนะคะเสีย ความรู้สึกเปล่าๆถ้าสมมติว่า ช่องปาเนี่ยเป็นช่องที่ อัปเดตเกือบทุกวันนะคะถ้าสมมติว่า ปาอัปเดตขึ้นเนี่ย ช่องนี้มาอีกแล้ว โอ้ช่องนี้มาอีกแล้วเหรอ มันจะไม่ดีต่อใจนะ เลือกดูช่องที่ตัวเองชอบ แล้วก็ มันจะได้เป็นพลังถ้าสมมติว่าตัวเองทำช่องนะคะ มันก็จะสร้างพลังอาจจะได้ไอเดียอะไรสักอย่างนะ ติดตามช่องที่ชอบ ไม่ใช่ติดตามช่องเพื่อที่จะ ให้ช่องนั้นไปติดตามคืนนะเพราะว่าการเป็นมิตรนี่ก็ ยังไงล่ะ การเป็นมิตรกันน่ะคือแบบว่าถ้าสมมติป้าชอบช่องไหนเนี่ยป้าไปติดตามเขาใช่ไหมแล้วป้าก็ไปคอมเมนต์ ก็คือป้าไม่ได้คิดว่าเขาต้องมาหาป้าคืนนะไม่ไม่ไม่เอาอย่างนั้นนะคือตัวป้าไม่เอาอย่างนั้น แล้วก็ขอบคุณ ไอ้เติบนะคะไอ้เติบ <laughs> ไปจ้าเอปาไปจาดไปอยู่ช่องน้องเฟียส ผู้ติดตามกันไปปะกันอยู่ช่อง ช่องน้องเฟียส ไปส่องดูน้องเฟียสก็ได้นะ เขียนว่าน้องเฟียสแล้วก็ search ไป น้องเฟียสภูเก็ตก็ได้ ไปติดตาม ให้น้องเขาหน่อย เพื่อเป็นรายได้นะแต่น้องเขาก็ช่องช่องดังแล้วนะแต่ปาไม่ได้รู้ว่าจำนวนคนเท่าไหร่แล้วเพราะว่าปา อ่าถ้าปากดติดตามหรือว่าปาเห็น อัปเดตเนี่ยปาก็จะเข้าไปดูนะเข้าไปฟังเพลงน้องเขาร้องเพลงสากลนะ ไม่ได้ดูยอดเลย แต่ว่าถือว่า เราไปเพิ่มซับแล้วก็ ให้เวลาดูนะคะนั่นแหละค่ะช่องที่เรา ชอบเราก็คือ อยากให้เวลาเขาในในการที่แบบว่า ถ้าเขาทำ ทำยอดได้เขาก็จะนะก็จะได้เป็นพลังใจให้เขาทำงานทำช่อง ช่องช่องดังไปเรื่อยๆนะคะช่องแบบ เด็กอะเนาะเด็กที่ทำแบบว่า สร้างความสุข พอใส่อันนี้แล้วมันไม่ไม่ได้ยินอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่หูเดียวหูหนึ่งแบบ เปิดไว้ มันจะบล็อกการได้ยินเสียงนะคะมันจะได้ยินแค่นิดเดียว ไม่รู้เสียงอะไร พระพูดหรือยังคะว่าน้องเฟียสเป็นเด็กที่ผ่านการประกวดนะ เขาก็ พ่อเขาเปิดหมวกร้องเพลงนะ ป้าอาจจะ อาจจะพูดถึงช่องอื่นเยอะไปเนาะ ซึ่งซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้รู้จักปาไม่ได้ไม่ได้ติดตามอะไรกันไม่ได้ติดตามปาแต่ปาติดตามน้องเขา อะไรเลยอ่ะนี่ทำเสียงดังเหรอเมื่อกี้ หรือเพื่อนบ้านหรืออะไร หรือเพื่อนบ้านอยู่ข้างนอก ดาวเต็มฟ้าเลยนะคะ ถ้าปาไปตามใครเนี่ยก็คือ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยไม่ใช่แนวเราอะไรเงี้ยสมมติเราติดตามเขาเองเราเราไปเห็นช่องเขาแล้วก็ อ่า เขาไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเราไปติดตามช่องเขาเองพอถึงวันนึงเฮ้ยทำไมช่องเป็นแนวนี้เป็นแบบนี้ อะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างแล้ว มันมันทำให้เราแบบว่าเฮ้ย เราเรารับพลังงานแบบนี้ ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วมันจะมีการที่แบบว่า ปาเข้าใจความรู้สึกนั้นนะคะที่แบบว่ามีการยกเลิกการติดตามนะคะ แต่ว่า ถ้าเมื่อเรา คิดอยากกลับไปดูเขาเราก็สามารถเซิร์ชไปดูก็คือการดูมันก็คือการให้ ให้นาทีเขาให้คะแนน เขาได้นะคะโดยที่ไม่ต้องติดตามก็ได้ว่าถ้าติดตามแล้วเกิดพลังลบมันก็ ไม่มีผลดีต่อตัวผู้ชมเองนะคะ น้องหมาปะ เปิดประตูแง้มไปค่ะ ความเย็นอาจจะเข้าในบ้านอืมกินกันหมดแล้วอืมหอมมาทั้งขวด อืมพอแล้วนะคะทุกคนไปอิ่มแล้ว จะเล็มผักตรงนี้ให้หมด ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ดูอะไรที่ดูแล้วตัวเองสบายใจได้พลังบวกนะคะ เรายังมีสิทธิ์เลือกได้เนาะ อืม มีถั่วด้วย กินถั่วไปประมาณ มื้อนี้ทั้งถั่วเหลือง ที่เป็นถั่วหมักถั่วเน่านะแล้วก็ถั่วลิสงที่โขลกไปด้วยกันกับถั่วเน่า ดีใจเพื่อนชอบมาก จัดเมนูถูกใจเพื่อนไปเลย เดี๋ยวปาแนบภาพให้ดูนะคะ อืม สบายท้องนอนได้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณช่องใหญ่ๆที่มาดูช่องเล็กๆนะคะ ดีต่อใจ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องน้อย ช่องน้อย ช่องเล็กๆ วันนี้จะเป็นช่องใหญ่ในวันหน้านะคะ ผู้ติดตามของปานะ เมื่อเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา ยอดติดตามเขา อ่าอยู่น้อยกว่าปานะคะ แต่ทุกวันนี้เกือบหนึ่งปีผ่านไป โอ้ เป็นแสนแล้วนะคะ อืมแซงปาไปหลายโยชน์แล้ว ก็ให้มีพลังใจนะคะ ถ้าสมมติว่า คุณมีความหวังนะคะ ใครอยากให้เพื่อนเห็นช่องตัวเองก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ไม่ต้องติดตามปาถ้าคุณยังไม่ได้ดูถึงห้าคลิปหรือสิบคลิปนะคะ ดูไปเยอะๆ ค่อยกดติดตาม แล้วก็ถึงไม่กดติดตาม แต่ว่าถ้ากดเข้ามาดูตามชื่อ ก็จะเห็นเองนะคะ เห็นช่องปาอัปเดตนะคะ บายค่ะ สวัสดีค่ะ